ครับผมสวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่สามารถช่วย การกำจัดเศษอาหารในครัวเรือนของเราได้ซึ่งชุมชนบางชุมชนเนี่ยคุ้นเคยกับถังตัวนี้ดีนะครับเพราะถังตัวนี้นะสามารถที่จะรองรับเศษอาหารของเราแล้วให้กลายเป็นปุ๋ยในดินนะครับถังตัวนี้เนี่ยมีการ วิธีทำเนี่ยไม่ยากนะครับแค่เจาะก้นข้างหลังไอ้ตั้งใต้เขาเองนะแล้วก็เจาะฝังดินลงไปซึ่งเนี่ยบางบ้านที่มีใช้อยู่แล้วมาตอนหลังเนี่ยไม่ค่อยใช้กันเพราะว่ามันมีกลิ่น นะผมก็เลยออกใน ไอเดียให้ว่าเราจะทำยังไงให้ถังตัวนี้สามารถใช้งานได้ปกติก็เลยมาสร้างกลไกเพื่อการกำจัดกลิ่น ง่ายๆนะครับถังตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะดึงก๊าซขึ้นมาแล้วให้เกิดการควบแน่นโดยดึงไอน้ำนะครับความชื้นนะครับมาเกิดการออกซิเดชันทำให้ก๊าซนะครับที่ลอยตัวขึ้นมาอยู่ในขวดนี้ควบแน่นแล้วไหลกลับเป็นน้ำลงไปในก้นถังอย่างเดิมถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เวลาเรามาทิ้งเศษอาหารเนี่ยเวลาเราเปิดปุ๊บมันจะมีกลิ่นเหม็นนะครับเพราะในนี้มีเศษอาหารที่เน่าเสียอยู่นะครับถ้าไม่มีกลไกที่ผมบอกข้างต้นเนี่ยถังตัวนี้จะปล่อยกลิ่นออกมานะครับโดยเฉพาะเวลาที่เราทิ้งเนี่ยเวลาเราเปิดฝามาปุ๊บเราจะเหม็นทันทีกลไกตรงนี้สามารถที่จะช่วยให้เราได้ เรื่องกลิ่น เป็นอย่างดีนะครับนี่คือรางวัล นวัตกรรมในการประกวด ประกวดหมู่บ้านปลอดขยะของอำเภอบ้านโป่งนะครับที่นี่มีการสร้างนวัตกรรมและก็ส่งต่อให้กับชุมชนอื่นๆได้ใช้นะครับก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ ทางออกของคนที่ มีการจะกำจัดเศษอาหารในครัวเรือนนะครับถ้าทำถังย่อยแล้วมันยากหรือว่า วิธีการทำถังย่อยเนี่ยไม่เข้าใจมีถังหมักดักกลิ่นตัวนี้ให้เลือกอีกหนึ่งตัวด้วยกันนะครับเนาะผมจะพามาดูเนี่ยเรามีการทดลองหลายแบบกว่าจะออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับมีการทดลองแบบว่าเราเสียบแค่ขวดธรรมดาแล้วเสียบลงครึ่งถังแค่นั้นเองนะครับตัวนี้เสียบขวดธรรมดาตัวนี้กลิ่นจะค่อนข้างกำจัดไปได้แค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองแต่ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้กลิ่นกลิ่นนะจะหายไปเกือบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับของการกำจัดกลิ่นโดยใช้หลักของธรรมชาตินะวันนี้ผมพามาเที่ยวที่สวนลุงคำแพงนะครับสวนนี้มีการสร้างนวัตกรรมเพื่อเป็นต้นแบบของชุมชนแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่จัดการเรื่องขยะในครัวเรือนได้ดีมากๆนะครับที่นี่นะครับตำบล หนองอ้อเนาะเทศบาลกระจับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากมาเที่ยวก็ลองเข้ามาดูได้นะครับ ตำแหน่งเนี่ยไม่ใกล้ไม่ไกลจากวัดจันทารามนะครับตัวนี้ถือว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่า ชุมชนในประเทศไทยหรือคนในประเทศไทยที่สนใจเรื่องการกำจัดขยะได้เข้ามาเรียนรู้กันนะครับก็ฝากไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกหมู่บ้านหนึ่งให้ดูนะครับต่อจากคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยให้ติดตามกันนะครับ